ไมสามีอยู่ใกล้เราไม่ได้เลยอะทำไมสามีเฉียดเราไม่ได้เลยทำไมเราหยุดด่าสามีไม่ได้เลยทำไมเราหยุดส่องพฤติกรรมมือที่สามไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เราควบคุมนางร้ายด้านลบตัวเราไม่ได้ นั่นเท่ากับว่าวันนี้ถ้าคุณไปใช้ในเรื่องของอะไรโปรแกรมในเรื่องของจิตใต้สำนึกสั่งภาษากายให้เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดี ได้พัฒนาตัวเองให้อยู่ในชีวิตระดับจิตใต้สำนึกด้านดีปุ๊บเนี่ยคุณจะดึงพลังงานด้านดีของตัวคุณออกมา พอตัวคุณเนี่ยดึงพลังงานด้านดีของคุณออกมาได้คราวนี้สามีคุณจะรู้สึกว่าทำไมอยู่กับคุณแล้วมีความสุขทำไมอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าสบายใจเพราะอะไรคะ เวลาที่วันนี้เขาไปอยู่กับมือที่สามอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญหากันเขามีปัญหา เขามีเรื่องทะเลาะ มือที่สามมีเรื่องระแวงผู้ชาย มือที่สามไม่ได้พัฒนาอะไรนะเขามีความเครียดทุกครั้งที่ผู้ชายมาอยู่กับเราเพราะสิ่งที่มือที่สามกลัวมากที่สุดคือกลัวว่าวันหนึ่งอ่ะผู้ชายจะกลับมารักเราและมีเราคนเดียว ทีนี้เราไม่ได้แบบว่าพัฒนาในเรื่องของอารมณ์ energy ภายในอ่ะเราก็ผลักให้ผู้ชายไปอยู่กับมือที่สามต่อให้เขามีปัญหากันทะเลาะกันแต่ปัญหานั้นถ้ามันไม่ได้รุนแรงไปกว่าเราอ่ะกับการที่เราอ่ะ มีต้นทุนทางความเครียดเดิมอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยไอ้พลังงานความเครียดน่ะปล่อยอยู่นั่นแหละ วันนี้เธอจะกลับกี่โมง จะไปหามันอีกแล้วใช่ไหม ฉันรู้นะวันนั้นฉันแอบส่องมันโพสต์ว่าเธอพามันไปพัทยา แต่ปรากฏว่าสามีแบบไม่ฉันไม่ได้พาไปอะไรเลย ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็เลยอะไรกลายไปเป็นอาวุธของมือที่สามซะนะคะ